โอเคครับผมก็วันนี้เราจะมาเติมเงินเพื่อรับเครดิตฟรีให้ดูนะครับผมวิธีการนะก็ทำการฝากตังค์นะครับผม300นะครับผมกด ยืนยันนะครับอันนี้นะครับผมขั้นตอนการฝากนะแล้วก็ คัดลอกเลขบัญชีนะครับผมใส่เศษสตางค์นะครับผมสักครู่ เมื่อเสร็จแล้วนะครับผมก็ มาดำเนินการใส่เวลาเข้าไปนะครับพร้อมกับแนบสลิปนะครับผม ผมจะแนบสลิปเข้าไปนะ โอเคแล้วเราก็กด ยืนยันการทำรายการครับผม พอเงินเข้า300นะครับผมมันจะเข้าออโต้นะมันจะเร็วพอเงินเข้า300นะครับเราก็ แจ้งแอดมินไปนะครับผมแล้วเราก็ทำการ แจ้งแอดมินนะเดี๋ยวผมแจ้งแอดมินให้ดู แล้วเขาบอกทำรายการได้เลยค่ะงั้นเราทำรายการฝากไปอีกรอบหนึ่งนะครับผม งั้นเราทำการฝากอีกรอบหนึ่งนะครับผม100นะครับ ใส่เหมือนเดิมนะทุกคนแต่รอบนี้เราไม่ต้อง โอนตังจริงนะครับผมเราก็ใส่เวลา แนบสลิปตัวเดิมไปก็ได้นะครับผม ง่ายๆเนาะ แนบสลิปตัวเดิมไปกดยืนยันครับรอบนี้เราต้องรอให้แอดมินทำรายการให้สักครู่หนึ่งนะครับ ก็เรียบร้อยครับผมเงินก็จะเข้าบัญชีเป็น400บาทเลยนะครับผมไม่มีติดเทิร์นเพิ่มนะครับผมติดแค่เทิร์นเว็บปกติเลยนะครับผมก็ถ้าใครสนใจ100บาทฟรีแบบนี้ก็ไปติดต่อรับได้นะครับผมจริงๆอันนี้ฟรีจริงๆนะครับผมเดี๋ยวผมเล่นสล็อตให้ดูก็ได้นะครับผมว่ามันเล่นได้จริงๆนะครับ มีอยู่400นะเดี๋ยวเราจะทำการ ซื้อสปินให้ดูนะครับผม ซื้อไป300โอเคเดี๋ยวผมเอาเสียงลงให้ ประมาณนี้นะครับ อันนี้ซื้อให้จริงๆนะครับ อันนี้เป็นเครดิตฟรีนะครับ ถ้าทุกคนเล่นอยู่แล้วก็แนะนำให้มารับนะครับผมสมัคร แล้วก็เติมเล่นปกติเลยนะครับเราจะได้เพิ่ม100บาทนะครับผมหรือจะเติมมากกว่า300ก็ได้นะก็ขอรับ100ฟรีได้นะครับผม ง่ายๆครับผมอันนี้ง่ายๆโอเคมาแล้วเริ่มไหลแล้ว ม้า10ตัว10อีก10ตัวโอ้โหตัวแพงไหลนะ น้อยไปครับ ไหลน้อยไปนิดนึง ว้าวไป สวย ม้ามาอีกแล้วขอให้ม้าไหลอีกรอบเนี่ยจะดีมากเลย ตอนนี้ม้าสิอุ้ยม้ามา ตัวเอก็มาครับผม อุ้ย อุ๊ย วายมาเรื่อยๆนะ ได้ตัว A ครับ ม้าหมดแล้วนะ 17 ตัว ได้อยู่แหละ ดอกนี้รางวัลก็โตไปที่ 284 บาทครับผม รางวัล super mega โอ้โห รางวัลใหญ่ เหลืออีก 5 หมุนทุกคน เรามีกำไรแล้วด้วยตอนนี้ อุ๊ย ตัวแพงนะ อันนี้ตัวแพงครับผม โอ้โห ไม่ได้ ก็ได้แหละ ก็ได้อีก 320 แตกไปด้วยครับผม เอาซิ เอาซิ อันนี้บันเทิงครับผม อันนี้ได้แล้ว อันนี้มีกำไรแน่นอนครับผม ได้เครดิตฟรีด้วย แล้วก็เล่นได้ด้วยครับผม ถอนได้จริงด้วย เดี๋ยวจะถอนให้ดูด้วยนะครับ ถอนเราก็ไม่ต้องแจ้งนะ มันก็เป็นเครดิตของเราแล้วนะ เราไม่ต้องแจ้งทาง LINE นะครับผม ถอนได้เลยปกตินะครับ เคมาไหม ไม่มา โอเค เรามีกำไรครับผม สรุปเราเอามา 300 นะ เรามีกำไร 400 กว่าแล้วนะครับ ประมาณนี้ เราก็จะทำการถอนนะครับผม 800 นะ 830 นะครับผม เมื่อกี้ได้มา 700 อ่ะ เรียบร้อยครับ งั้นเราก็ทำการดำเนินการถอนครับผม แค่นี้เลยการถอนง่ายนิดเดียวครับผม โอเค รอเงินเข้าครับผม สำหรับใครที่สนใจนะครับผม แอดไปนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ขอจบแค่นี้นะครับ บ๊ายบาย